ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันสองตัวบน สูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 งวดที่แล้วมันก็หลุดแล้วครับ แต่ว่าสิเอามาให้เป็นแนวทาง เพื่อมันเข้าอีก นี่ครับ คือสูตรนี้ มันก็เดินมาดีๆ ครับ 46 มา 46 24 52 65 งวดนี้หลุดครับพี่น้อง งวดวันที่ 1 เดือน 9 2568 นี่หลุด หลุด ผมก็สิเอามาให้เบิ่ง ผมก็จังเป็นทะแม่งทะแม่ง คิดว่ามันน่าสิมานะงวดนี้นะ ผมเฮ็ดเบิ่งแล้ว เลยสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง รางวัลที่ 1 มาที่ 506 356 สองตัวล่างมาที่ 31 สูตร ไปเร็วมาเร็วเลยครับอันนี้ สูตรที่ 1 ก็คือหลักแสน บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวก 2 คงที่ 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 เป็น 11 แม่นบ่ 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 11 ขึ้น 1 2 สองตัวนี้บวก สองบวกสองได้สี่ ก็ตัวนี้บวกสอง สองบวกสอง สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 คือใช้หลักร้อยสองครั้ง แล้วก็หน่วยหนึ่งครั้ง แล้วก็ 10 ล่าง หน่วยล่าง บวกสี่คงที่ สามบวกสามได้หก หกบวกหกเป็น 12 เอาสอง สองบวกสามเป็นห้า เห็นบ่ หก หกบวกหกเป็น 12 เอาสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสี่เป็น 10 คือศูนย์ ศูนย์บวกแปดคงที่ได้แปด จับคู่ครับ อันนี้ก็จับคู่ ก็สิเป็น 10 18 20 28 40 48 เนี่ย งวดนี้ได้หกชุด ถ้าพี่น้องมักสี่ชุด ก็อยู่ในนี้ครับ นี่ครับ สี่ชุด พี่น้องมักบ่ 8 งวดนี้มักบ่ 8 แต่ถ้าตามวิธีสูตรนี้เนี่ยครับ ถ้ามันมาบน ที่คลิปที่แล้วนี่ ที่ผมลงไปให้ไปนี่ ก็คือเอาหลักหน่วยบนมาเดินแต้มครับ คือ 6 6 แล้ว 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 แล้วเอาสามตัวแถวบนแล้วก็แถวล่างนี่เป็นหกตัว เอาในหกตัวนี่เป็นตัวเด่น ก็มันก็ยังหลายอยู่หกตัวนี่ อันนี้วิธีที่มาตัดก็คือเอาหลักหน่วยบนครับนี่ หลักหน่วยบนมาตั้งแล้วก็เดินมาแถวล่างนี่เป็น 7 อันนี้ก็เอา 6 นี่บวก 3 แต้มเป็น 9 6 6 ลบ 3 เหลือ 3 7 บวก 3 เป็น 10 คือ 0 7 ลบ 3 เหลือ 4 นี่ครับ แล้วจับมันส้นกันครับ มันก็ส้นกันอยู่ที่ 9 0 4 6 มันก็สิเด่นอยู่สี่ตัวบัดนี้ เด่นอยู่สี่ตัวนี้คือ 9046 9046 บางงวดมันก็มานำกันครับนี่ แต่เด่นนี่ แต่ละงวดนี่ แต่ละงวด ยังบางงวดก็มานำกัน แต่งวดนี้ ถ้าจับชนกับเด่นกับจับคู่จับชุดนี่ครับ 9 บ่มีครับ 0 นี่ก็มี 0 10 20 40 4 ก็คือ 40 48 6 บ่มีครับ 6 บ่มี มันก็สิเด่นอยู่นี่ แต่ 0 ก็คือ 01 02 04 4 40 48 6 6 บ่มีครับ อันนี้วิธีของผมตัดให้มันเหลือหน่อยโต แต่ว่าพี่น้องคันมักก็มักจัดถึงหกชุดนี่ก็ได้ แต่ว่าคันพี่น้องที่ว่ามักสี่ชุดก็อยู่ในนี้ ก็ 01 10 20 18 28 นะครับ ไหนๆ แล้วก็เอาไปเลย คือเอาเด่นชุดนี้ ถ้ามันยังเข้าต่อนี่ครับ งวดนี้มันได้ 4 งวดที่แล้วมันได้ 4 กับ 5 มันก็มา 5 เข้า 56 ก็สิลงเข้าไปเลย แสนสองครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง ไหนๆ แล้วก็เอามาตัดลงมึง แสนสองครั้งก็คือ 5 บวก 5 หน่วยล่างคือ 6 เอ้ย หน่วยบนคือ 6 หน่วยล่างคือ 1 แล้วก็บวก 8 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 คือ 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 8 เป็น 15 7 บวก 8 เป็น 15 5 เดินแต้มเป็น 6 นี่ครับ สิเด่นอยู่ 5 กับ 6 ถ้างวดนี้มันมาเด้นี่ 5 กับ 6 นี่ มันบ่มีในนี่เลย หรือมันสิเข้าชุดนี้ เข้าชุดนี้บ่ 5 กับ 6 เนี่ย เด่นที่ 5 กับ 6 นะ ถ้า 5 กับ 6 ก็มาส้น 6 ตัวนี้ ชนที่ 6 คือสูตรนี้สิหลุดบ่ สิมาเข้าสูตรนี้ 6 ก็ไม่มี ก็แค่ 62 26 แล้วก็ 66 ถ้าเป็น 5 ก็จะเป็น 25 ถ้า 56 65 นี่มันสองงวดแล้ว มันจะมาไหมงวดที่ 3 ลืมลงวันที่ให้ครับ วันที่ 16 เดือน 9 2568 16 เดือน 9 2568 หรือเด่นมันสิหลุด เด่นมันสิหลุดบ่ครับ แต่สูตรที่มันได้ 7 สูตรมันสิได้ 4 กับ 7 ลองเบิ่งกันมันสิได้ตัวใด แสนบวกหมื่น แสนบวกหมื่น คือ 5 บวก 0 แล้วก็บวก 6 คงที่ 5 บวก 0 ได้ 5 5 บวก 6 เป็น 11 11 บวก 3 ได้ 4 เอา มันเข้าสูตรนี่เด้บาดนี้ 1 กับ 4 นี่ 1 1 4 ถ้าเอามาส้นตัวนี้ก็ส้นที่ 4 ครับ ชนที่ 4 เนี่ย เอา คนละสูตรบัดนี้ ไปคนละแนวเลย เอา มักสูตรใดก็เอาสูตรนั่นแหละครับพี่น้อง เอา เก่าทั้งสองสูตรกับบ่กี่ตัว ก็ 6 62 26 25 66 1 กับ 10 4 กับ 40 48 18 สองสูตรไปเลย สองสูตรไปเลย ผมเขียนลงแผ่นนี้ไปให้เลย เพื่อพี่น้องสิบ่ได้กลับไป 62 26 แล้วก็ 66 แล้วก็ 25 25 กลับโตพร้อมเด้อพี่น้อง มันบ่ปักหลัก เนี่ย 10 20 เอา 20 นี่ 1 บ่มี เอ้ย 2 บ่มี มี 1 มี 4 10 18 04 48 26 62 66 25 เอา นี่ละ แต่ว่าคือผมว่ากันไว้ก็ดีนะครับ เบิ้ล เพราะมันบ่เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว คิดว่าบ่งวดใดก็งวดหนึ่งละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีสูตรหลัก สูตรนี้ก็เข้าดีครับ เดินมาบนล่างบนล่างหลายงวดแล้ว เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง เป็นสูตรหลัก พี่น้องหาเด่นมาตัดเอา นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขแม่นๆ มาให้ครับ สูตรน่ะแม่นครับ แต่ว่าเอาเด่นมาตัดแล้วมันก็ตัดบ่เข้า แต่ว่าต่อไปผมสิเอาสูตรเลขล็อกผมน่ะมาตัดอันสูตรโครงสร้าง สูตรหลักนี่ บ่บนกับล่างอะครับ มาแน่นอนเลย ผมก็คิดไปหลาย มันก็มันไปเรื่อยน่ะ ต่อไปผมก็สิเอาแค่นี้ล่ะ เอาสูตรเลขล็อกผมนี่ล่ะมาตัด กับพี่น้องติดตามเอาอันสูตรเลขล็อกนี่ล่ะ บ่บนกับล่างอะ มาแน่นอนล่ะ งวดที่แล้วมันก็มา 31 ก็เข้า 56 ก็เข้า คือสูตรนี่ครับ เว้าแล้วก็จะเขียนให้เบิ่ง เป็นเลขคงที่ครับ ใช้ได้ทุกงวด คือสูตรแรกก็คือ 1 เอ้ย 0 1 2 นี่ 5 6 7 นี่ สูตรที่ 2 ก็คือ 0 1 2 3 6 9 จับคู่กันมันก็สิได้ 0 02 03 06 09 ก็ 10 11 12 13 16 19 20 21 22 23 26 29 50 51 52 53 56 59 60 61 62 63 66 69 70 71 72 73 76 79 เนี่ยครับ มันก็หลายชุดครับ 6 6 36 บ่ บัดนี้มันสิมีตัวซ้ำกันอยู่ เลขมันสิซ้ำกัน คือ 10 01 นี่ซ้ำ 20 02 21 12 แล้วก็ 60 06 16 61 62 26 นี่มันซ้ำกัน ตัดออก มันจั่งมากลับตัวทีหลังก็ได้ครับ งวดที่แล้ว ถ้าเอาเลขล็อกมาตัด ถ้าเอาเลขล็อกของผมมาตัด ใส่ละ สิใส่บ่เห็นเด้บัด เนี่ย นี่เลขล็อกสูตรนี้ งวดที่แล้ว ใส่หลัก 10 กับหลักร้อยบวกกัน มันได้ 14 มันได้ 14 <coughs> เนี่ย หลัก 10 บวกหลักร้อย มันได้ 14 6 บวก 8 ได้ 14 กลับมาเบิ่งล็อก 4 ล็อก 4 มันได้ 107 ได้ 107 วิธีตัด วิธีทำก็คือเอาตัวนี้ครับ เสร็จละ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เวลาก็หลายแล้ว อุ๊ย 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 นี่ครับ คือใส่วิธีนี้ครับ วิธีนี้มาตัด บ่เข้าบนกับเข้าล่างแน่นอนครับ อย่างเฮ็ดงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว หลักหน่วยบนคือ 5 5 ก็เดินแต้มครับ 5 เป็น 6 7 8 9 0 ให้มันได้ห้าหลัก แล้วก็เป็น 1 2 3 4 5 นี่ครับ แล้วก็เอาหน่วยบนก็คือ 5 6 ก็เดินแต้ม บวก 3 เป็น 8 บวก 3 เป็น 9 ลบ 3 เหลือ 2 ลบ 3 เหลือ 3 นี่ครับ จับชนกันครับบัดนี้ หกตัวนี่ หกตัวนี่กับหกตัวนี่จับชนกัน มันสิชนกันอยู่ที่ 8 9 3 5 เนี่ย เอามาตัดบัดนี้ครับ เอามาตัดชุดนี้ 8 บ่มีครับ 9 9 3 5 เนี่ยครับ เนี่ย บัดนี้ก็เอาเด่นชุดนี้มาตัดนี่ นี่คือเลขล็อกของผมนี่ มาตัด งวดนี้มันได้ 4 เลขล็อกก็คือ 107 107 เอามาตัด 1 1 ก็คือ 13 31 นี่ครับ เนี่ยครับ 13 19 0 50 03 09 50 03 09 7 73 79 เนี่ย มันก็มาที่ 31 เนี่ย มาล่างนี่ บ่บนกับล่างมาแน่นอนครับ เดี๋ยวผมสิลงให้งวดต่อไป แต่มันก็มาถึง 56 เด้นี่นะ เด่นชุดนี้มาตัดนี่ 56 ก็มานี่ครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้มาตัดเนี่ยมันได้แค่ 13 31 นี่ เดี๋ยวเพื่อที่เฮ็ดให้มันน้อยโตที่สุดก็มีเด่น มีเด่นล่าง ถ้ามาล่างก็เอาเด่นล่างมาตัด เด่นล่างมาตัด เด่นล่างงวดที่แล้วมันได้ งวดที่มันเข้า มันได้ 603 ถ้าเอามาตัดมันก็ได้ 0 31 30 73 0 09 01 เอ้ย 50 6 บ่มีครับ มันก็สิย่อยลงมาอีก เหลือน้อยโตลงอีก ครับพี่น้องมีเด่นแม่นๆ พี่น้องก็มาเอามาตัดเอาครับนี่ เหลือน้อยโตที่สุดแหละ นี่แหละครับ วิธี เอา สำหรับสูตรนี้ก็เป็นบน สูตรบนนะครับ เอาสูตรบนสองตัว น้อยชุดไปก่อน สองสูตรแล้ว ต่อไปก็สิเป็นล่าง หรืออาจจะเป็นเด่นบน หาสูตรใหม่มาตัด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ